ท่านผู้ชมคะเคยสงสัยไหมคะทำไมแมวถึงชอบเลียขนตัวเองอยู่ตลอดเวลา แล้วขนที่มันเลียเข้าไปเป็นอันตรายต่อร่างกายของแมวหรือเปล่า วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะคะ แมวชอบเลียขนตัวเองเป็นพฤติกรรมตามธรรมชาติของน้องแมว น้องแมวเขาไม่ใช่ทำเล่นๆนะคะ เพราะมันมีเหตุผลหลายประการในการที่เขาเลียขน การเลียขนเพื่อทำความสะอาดร่างกาย เพื่อควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย ช่วยจัดระเบียบขนให้สวยงาม ลดความเครียดให้กับตัวเอง และแสดงความรักความไว้ใจต่อเจ้าของ การเลียขนช่วยทำความสะอาดตัวเองนี้ มันจะช่วยกำจัดฝุ่น เศษผงและพยาธิภายนอก ที่แมวทำได้ด้วยตัวเอง และยังมีบางครั้งนะคะ ที่สามารถที่จะกำจัดสิ่งแปลกปลอม กลิ่นประเภทอื่นๆ ที่ติดมากับขนของแมว แมวจะทำความสะอาดโดยมันจะเลียขนให้กลิ่นนั้นหายไป แต่การเลียขนนี้ก็จะมีอุปสรรค คือมันสามารถเป็นอันตรายต่อแมว เพราะ ก้อนขนจะเข้าไปอุดตันในสภาวะภายในช่องท้อง หากไม่กลืนหรือทำให้ออกมา เราจะเห็นหลายรูปแบบการอุดตันในทางเดินอาหาร จะทำให้แมวถ่ายไม่ออกท้องผูกหรือปวดท้อง หากมีอาการรุนแรงอาจจะต้องใช้วิธีการผ่าตัดเอาก้อนขนออก จะมีการแก้ไขปัญหาด้วยตัวของมันเองคืออาเจียน โดยแมวจะกินหญ้าเข้าไปเพื่อให้อาเจียนให้ก้อนขนนั้นหลุดออกมาพร้อมหญ้า แต่เจ้าของของแมวก็ควรมีวิธีการจัดการและช่วยแก้ปัญหาได้ดังนี้นะคะ นั่นก็คือแปรงขนให้แมวเป็นประจำ ให้อาหารสูตรลดก้อนก้อนขน เสริมใยอาหารในมื้ออาหารแต่ละมื้อ และพาไปหาสัตวแพทย์เมื่อมีอาการผิดปกติ หรือที่สำคัญนะคะ ควรจะจัดหาหญ้า หญ้าแมวนะคะ หรือกัญชาแมวแบบอัดแท่งหรืออะไรก็ได้ เพื่อให้แมวได้รับประทานเพื่อแก้ไขสภาพปัญหาได้ด้วยตัวของมันเอง การเลี้ยงแมวที่ถูกวิธีมันเป็นหน้าที่ร่วมกันทั้งแมวและเรา เพราะฉะนั้นจะต้องดูแลและคอยสังเกตพฤติกรรมของแมวไว้บ่อยๆนะคะ อย่าลืมหญ้าแมวที่แมวรับประทานนั้น จะมีหน้าที่ช่วยกระตุ้นให้แมวอาเจียน เพราะหญ้ามีไฟเบอร์และมีสารบางชนิดที่กระตุ้นระบบย่อยอาหารทำให้แมวเอาก้อนขนออกมาได้ง่ายขึ้น และยังช่วยขับขนออกมาทางอุจจาระได้เป็นอย่างดี แถมยังช่วยในเรื่องของการล้างระบบทางเดินอาหาร บางครั้งแมวกินหญ้าเพื่อขจัดสิ่งตกค้างและความระคายเคืองของท้องด้วย แต่ก็มีข้อควรระวังนะคะ หญ้าที่เราปลูกแล้วนำมาให้จะต้องปลอดปลอดสารพิษ อย่าให้แมวกินหญ้าข้างทาง เพราะอาจจะเป็นการปนเปื้อนยาฆ่าแมลง